ตอนนี้เราจะมาสอนวิธีการเขียนบันทึกเล่าเรื่องราวของเราใน Facebook ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบในการเขียนบันทึก เขียนไดอารี่ เขียนบทความ Facebook ก็มีพื้นที่ให้เราได้คิดได้เขียนกันอย่างเต็มที่ ซึ่งขั้นตอนแรกก็คือ ล็อกอินเข้าสู่ระบบ Password คลิกเข้าสู่ระบบ คลิกไอคอนบันทึก คลิกเขียนบันทึก แล้วก็พิมพ์บันทึกของเราลงไป แท็กให้เพื่อน คลิกเผยแพร่ บันทึกของเราก็จะไปปรากฏบนวอล